สวัสดีครับซื้ออะไรครับ นี่สวัสดีครับ
ลุงได้เปิดบิลช่างไว้ไหมคะ ไม่เปิด
ไม่ได้เปิดก็ต้องรับปกติครับ นี่
ต้องจ่ายสดหรือว่าโอนคะ
ใช่ครับ
ซื้อคาบู
ดูอ๋อ
คอแล้วบูอะไรเนี่ยครับ บูแดดนะครับ บูแดดโอ้แบตเตอรี่ไฟรุ่นอะไรลุง
ไอ เวฟ
อ๋อแปลงเป็นคาบูแดดไงครับ โอ้ไว้แปลงเป็นคาบูแดดนะครับแล้วใส่ ต้อง มันต้องใส่แป้นหมุนปะ มันถึงจะหมุน
อ๋ออ๋อมันมีของมันอยู่
อ๋อมันมีของมันอยู่ใช่ไหมครับนึกว่าต้องงานต้องใส่แป้นหมุนมันจะได้หมุนออกมาได้ นี่นะครับวันนี้ลูกค้าก็มาซื้อ มาจากไหนครับเนี่ย
เนี่ยบ่อแร่เนี่ย
อ๋อแรกไม่ไกลเท่าไหร่
ไกลแล้วมาซื้อเลยเนี่ย
ได้ครับขอบคุณครับ <laughs>
คาบูแบตนี้260